สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรสูงสุดเป็นอันดับ 4 ของโลก และมีประชากรที่เป็นมุสลิมมากสุดในโลก พระพุทธศาสนาเคยเบ่งบานสูงสุดในดินแดนอิเหนาแห่งนี้ และปัจจุบันกำลังได้รับการฟื้นฟูและก้าวหน้าขึ้นใหม่อีกครั้ง นิสิตกลุ่ม 4 รายวิชาพระพุทธศาสนากับประชาคมอาเซียน หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตภาคเสาร์อาทิตย์รุ่น 10 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะนำพาท่านลงพื้นที่ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อศึกษาคุณค่าพระพุทธศาสนาในอินโดนีเซีย เชิญรับชมกันได้เลยครับ
บุโรบูดู หรือบุโรพุทโธ มหาสถูปของพุทธมหายานที่ใหญ่ที่สุดในโลก คราคร่ำด้วยพุทธศิลป์อันวิจิตรแกะสลักด้วยหินภูเขาไฟนูนต่ำ สิ่งสำคัญที่สุดของบุโรพุทโธ จะเห็นได้ว่าแฝงไว้ด้วยปรัชญาของพุทธศาสนามหายาน ทั้งพุทธประวัติและหลักธรรมทุกระดับ หากมองจากมุมสูงแล้วจะเห็นไว้ว่า บุโรพุทโธเหมือนดอกบัว ที่เบ่งบานล่องลอยอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร มหาสมุทรนั้นเปรียบด้วย โอฆะสงสาร ที่สัตว์ทั้งหลายข้ามได้ยาก พระนิพพาน เปรียบเหมือนดอกบัวที่ลอยอยู่เหนือน้ำพ้นจากโลก อันเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้ชาวพุทธทั่วโลกสนใจและหลั่งไหลเข้ามาเยี่ยมชมบุโรพุทโธ เมื่อ 1,200 กว่าปีที่ผ่านมา อินโดนีเซีย มีพระพุทธศาสนาแบบมหายาน เข้ามาเผยแผ่ในดินแดนแห่งนี้ จนเกิดความเจริญรุ่งเรือง และได้สร้างศาสนสถานที่สำคัญ เรียกว่าบุโรพุทโธ อันเป็นจุดเชื่อมต่อให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบัน แนวโน้มแห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียแห่งนี้ ได้ย้อนกลับมาเจริญรุ่งเรืองโดยคณะพระธรรมทูตฝ่ายเถรวาทจากประเทศไทย ได้เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในดินแดนแห่งนี้ แบบผสมผสานภายใต้คอนเซปต์ ศาสนสัมพันธ์ Engaged Buddhism ในท่ามกลางแห่งความแตกต่างแต่ไม่มีความแตกแยก โดยอาศัยหลักธรรมในพุทธศาสนาคือความสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน จนเกิดความสัมพันธ์ระหว่างชนพื้นเมืองกับพระพุทธศาสนาโดยคณะสงฆ์ไทย เห็นได้จาก ชนพื้นเมืองได้เข้ามาทำบุญตักบาตรในพระพุทธศาสนาในวัดไทยเป็นจำนวนมาก
วิถีชาวพุทธ ทุกวันตอนเช้าจะมีชาวพุทธกลุ่มใหม่ ชาวอินโดนีเซีย มาทำบุญตักบาตรตอนเช้า ที่วัดพุทธเมตตา ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยิ่งถ้าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยแล้ว ก็จะเห็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่หันมาสนใจพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก หลั่งไหลมาที่บุโรพุทโธ และนับวันยิ่งมีเพิ่มมากขึ้น
เมื่อหวนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง และเมื่อได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม บุโรพุทโธ ได้กลายเป็นโบราณสถานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่มีความงดงาม ทางสถาปัตยกรรม ศิลปะ และทัศนียภาพ เป็นที่สนใจและดึงดูดให้นักท่องเที่ยว แวะมาเยี่ยมชมตลอดมา ยิ่งในเทศกาลสำคัญวิสาขบูชาของทุกปี จะมีผู้คนเข้ามาร่วมงานร่วมพิธีวิสาขบูชาเป็นอย่างมาก ก่อให้เกิดเม็ดเงินที่เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนผู้คนในประเทศอินโดนีเซียเป็นอันมาก พระพุทธศาสนาในประชาคมอาเซียน เคยรุ่งเรืองมาแล้วในอดีต และจะหวนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง โดยการทำงานของพระธรรมทูตสายต่างประเทศ ที่ทำงานในประเทศอินโดนีเซียแห่งนี้ ร่วมกับชุมชนโดยอาศัยหลักพุทธธรรม และจะเป็นการนำความเจริญรุ่งเรืองกลับมาสู่อินโดนีเซีย ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และวัฒนธรรม
นันทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจ